รู้รักภาษาไทย
ตอน กรรม-กำ
อะไรหอมหอมอยู่แถวนี้นะ เอ้ยเจอแล้วปลาทูนี่เองไม่มีฝาปิดแสดงว่าแมวกินได้ขอบคุณนะครับเจ้านาย อุ๊ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ
ก้าวเต้มจะเอาปลาไปกินเหรอเนี่ยพี่ก้อยเขาใส่จานไว้จะคลุกให้พวกเราจะเอาไปกินคนเดียวเหรอกำตามทันเห็นไหมจานตกลงหัวเลย
โอ้ยกำแบแบอะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่ใช่กำกำแบแบอย่างนั้นกรรมที่ฉันพูดเขียนกอไก่รอหันมอม้าหมายถึงการกระทำที่ส่งผลเมื่อทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลที่ไม่ดีแต่ถ้าทำดีก็ได้ผลดี คำว่ากรรมเขียนกอไก่รอหันมอม้าหมายถึงการกระทำที่ส่งผลให้ตามที่ทำส่วนกรรมเขียนกอไก่สระอำหมายถึงอาการที่งอนิ้วทั้งหมดจดอุ้งมือ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
รู้รักภาษาไทย